หยุดก่อน เสียงกรนที่คุณได้ยิน มันอาจไม่ใช่แค่เสียงรบกวนยามค่ำคืน แต่มันคือสัญญาณอันตรายที่มองไม่เห็น นี่คือเรื่องราวของภาวะหยุดหายใจขณะหลับ หรือ Sleep Apnea ภัยเงียบที่คนเป็นมักไม่รู้ตัว คุณอาจไม่เคยรู้ว่าตัวเองหายใจหยุดไปกี่ครั้งในแต่ละคืน แต่คนในครอบครัวของคุณอาจสังเกตเห็น พวกเขาอาจได้ยินเสียงกรนดังสนั่น แล้วจู่ๆก็เงียบไป นั่นแหละคือวินาทีที่ลมหายใจของคุณหยุดลง และคุณรู้ไหมว่าอะไรคือสาเหตุที่พบบ่อย มันมี2สาเหตุหลักคือ 1. คือทางเดินหายใจในจมูกที่แคบลง หรือภาวะคัดจมูก และอีกหนึ่งคือความแคบของลำคอ ซึ่งอาจเกิดจากหลายปัจจัยเช่น เพดานอ่อนที่ยาวผิดปกติ ลิ้นที่ใหญ่เกินไปเมื่อเทียบกับขากรรไกรล่าง การสะสมของไขมันบริเวณเยื่อบุลำคอ หรือแม้แต่ผลจากอายุที่มากขึ้นทำให้กล้ามเนื้อหย่อนคลายลง และจะทำอย่างไรเมื่อสงสัย จะไปปรึกษาใครดี แนะนำให้ไปพบ แพทย์หูคอจมูกเป็นอันดับแรก ทำไมต้องเป็นแพทย์เฉพาะทางนี้ เพราะแพทย์หูคอจมูก คือผู้เชี่ยวชาญในการประเมินโครงสร้างของจมูก และลำคอของคุณได้อย่างละเอียด ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งก่อนเริ่มการรักษาใด ๆ บ่อยครั้งที่สาเหตุหลักคือ ภาวะคัดจมูก หากไม่ได้รับการแก้ไขอย่างถูกวิธี การรักษาก็อาจไม่ประสบความสำเร็จ แม้แต่การรักษาหลักอย่างเครื่อง CPAP ซึ่งใช้แรงดันอากาศเปิดทางเดินหายใจ ก็จะไม่สามารถทำงานได้เต็มที่ หากจมูกของคุณยังคงอุดตันอยู่ แต่ข่าวดีคือ มีวิธีการรักษาภาวะคัดจมูกที่หลากหลาย ตั้งแต่การใช้ยา ไปจนถึงการผ่าตัดด้วยเลเซอร์เพื่อลดขนาดเยื่อบุ หรือแม้แต่การผ่าตัดแก้ไขโครงสร้างกระดูก เช่น ผนังกั้นช่องจมูกที่คด การรักษาเหล่านี้จะช่วยให้ทางเดินหายใจของคุณโล่งขึ้นอย่างยั่งยืน และสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่แพทย์หูคอจมูกเท่านั้น ที่จะประเมินและดำเนินการให้คุณได้ อย่าปล่อยให้เสียงกรนเป็นฆาตกรเงียบที่คุกคามสุขภาพของคุณ หากคุณหรือคนในครอบครัวมีอาการดังกล่าว อย่ารอช้า ปรึกษาแพทย์หูคอจมูกทันที เพื่อประเมินและค้นหาสาเหตุที่แท้จริง พร้อมรับการรักษาที่ถูกต้อง คุณภาพชีวิตของคุณกำลังรอการเปลี่ยนแปลงอยู่